สวัสดีค่ะ คลิปนี้โอจะมาแนะนำที่พักจังหวัดระนอง ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดระนอง แล้วต้องการมองหาที่พักในเมือง เลอสรินชาเล่เป็นทางเลือกที่ดีเลยค่ะ เลอสรินชาเล่ที่พักบรรยากาศรีสอร์ท ราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง แล้วก็ตั้งอยู่ในเมืองเลยนะคะ เดินทางไปไหนก็สะดวกค่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่คือบรรยากาศหน้าห้องพักนะคะ ห้องพักเขาก็จะมีเป็นห้องดีลักซ์แล้วก็ห้องสูทค่ะ สไตล์ที่พักก็เป็นบรรยากาศแบบเรียบง่ายนะคะ ไม่ว่าเราจะมาพักเดี่ยวพักคู่หรือเป็นครอบครัวที่นี่ก็เหมาะกับทุกรูปแบบเลยค่ะ ภายในที่พักก็มีเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆนะคะ เราสามารถที่จะมาดื่มกาแฟหรือซื้ออะไรเข้ามาแล้วก็มานั่งกินกันตรงนี้ก็ได้ค่ะ คือชิลมากนะคะ มาพักที่นี่โอติดใจเลยค่ะ ในส่วนของล็อบบี้ก็เล็กๆเรียบง่าย เดินออกมาหน้าห้องนี่ก็คือมีลมเย็นสบายนะคะ เขาก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้วางไว้ให้หน้าห้องด้วย เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องพักกันนะคะ วันนี้โอพักห้องสูทค่ะ ภายในห้องสูทก็จะมีเตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็เตียงเล็กหนึ่งเตียงค่ะ ถ้าหากว่ามาเป็นครอบครัวนี้เหมาะกับห้องนี้มากๆเลย มีโต๊ะทีวี ตู้เย็น ตู้ใส่เสื้อผ้า ตู้ใส่เสื้อผ้าของเขาก็เรียบง่ายดีนะคะ แล้วห้องน้ำของเขานี่คือกว้างมากๆเลยค่ะ เป็นสไตล์การตกแต่งที่เรียบง่ายแต่ดูดี โอ้นี่ติดใจอ่างล้างหน้าทองเหลืองอันนี้มากเลยค่ะ ห้องน้ำกว้าง ห้องนอนกว้าง ห้องกว้างสะอาดดูดีเกินราคาเลยค่ะ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมขับรถมานะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ มีที่จอดรถสะดวกสบาย เป็นที่จอดรถในรีสอร์ทเลยนะคะ แล้วก็ลงจากรถก็เดินเข้าห้องพักได้เลย ด้านหน้าของรีสอร์ทนี่ก็คือติดถนนเลย เดินไปไหนมาไหนสะดวก หาของกินง่ายนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดท้องถิ่นของจังหวัดระนองด้วย เช้าๆก็จะมีพระเดินบิณฑบาตผ่านหน้ารีสอร์ท ตื่นเช้ามาตักบาตรได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดระนอง และต้องการหาที่พักในเมืองบรรยากาศดีๆ แนะนำเลยค่ะ เลอสรินชาเล่ระนอง